นี่นะครับขั้นตอนแรกเราจะมาทำแจ่วปลาร้าด้วยปลาร้าเทยไทยนัวยืนหนึ่งและแซ่บๆพี่น้องไหม
อ่านี่ค่ะ
มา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 ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมพริกป่นเด้อพี่น้องเด้อพริกป่นพริกป่นอ่ะ
จ้ะ
นี่แหละไม่เผ็ดหรอกสำนี้ใส่นี้สำหรับคนไม่กินเผ็ดก็หนึ่งช้อนพูนๆต่อไปเอานี้ดีกว่ามันละลายง่ายดีมันทำง่ายดีน้ำตาลทราย
ใส่โลดอ่า จ้ะ ได้ค่ะ อ่า
น้ำตาลทรายก็สองช้อนสองช้อนพอ
จ้า
ต่อไปก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนะฮะ
ข้าวคั่ว ค่ะ
ใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวมันหัดเดี๋ยวมันเข็ดแขว
อ่า
เดี๋ยวมันเข็ดแขวต่อไปอันนี้ขาดได้ไหมขาดไม่ได้
จ้า จ้าผงนัว
ผงนัว ผงนัว
ใส่โลด
แต่นิดเดียวตักครั้งเดียวเองเดี๋ยวไปตัดต่อเอา
เออ จ้า
<laughs>
<laughs>
นี่นางเอกราชินีราชินีแห่งความนัว
ค่ะ จ้ะ
ราชินีแห่งความนัวคือน้ำปลาร้านะครับอืม
จ้า
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม ใส่หลายๆ
อืม
ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะ ใส่เยอะเลย
อ่า
อ่า
เดี๋ยวดูให้มันความเหนียวให้มันดูความเหนียวตุ้ยตุ้ยก่อนเด้อพี่น้องเด้
โอเค
อ อ้าวก็ข้นบัดนี้ข้น
คนโลด
โคเลโคเล
จ้า
พริกป่นข้าวคั่วผงนัวคนคนแล้วก็ซีมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ซิมเบิง
เดี๋ยวเราเราจะใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวกลัวมันกลัวมันเค็ม
อ่าซิมเดี๋ยวเราจะซิม จ้ะ
เราก็ก็ต้องซีมดูก่อนนะ
คนคนก็ซิมเองเด้อ
ทำกับข้าวมันต้องซีมนะเห็นไหมครับเห็นบอเห็นบอพี่น้องแซ่บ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 ใครมาวะ
ฮะ อย่าง
ไม่ใช่เจ้านายเดินมานะแถวนี้
เอาเราก็รีบ เราก็ไปให้ไว เราไปให้ไว ชิมก่อนไหม
ขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือนี่ใส่นี่เลยใช้มือนะนิดเดียวพอเผื่อคนเขาไม่ทาน
อ่าโอเคค่ะ อืม จริงเหรอใส่เยอะๆเลย
ก็ใส่เพิ่ม
อ่า อืม น่ากินอ่ะ ชิมจ้ะ
ชิมชิมชิม
ชิมจ้ะ เชิญจ้ะ
อ่าขออนุญาตชิมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มะม่วงอะไรแก้วขมิ้นเนาะพี่อย่างนี้
จ้ะ แก้วขมิ้น
เนี่ยพี่น้องเราก็ตุ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้นะน้ำจิ้มเนี้ยแซ่บเด้อน้ำปลาแดกนี่น้ำปลาเนี่ยขออนุญาตชิมเด้อพี่น้องเด้อมาซูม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 
ซูมตามเข้าปากเลยจ้า
อืมไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ
เออ ทำหน้าให้อร่อยทำหน้าให้อร่อย
แต่หยุดไม่ได้
<laughs> อ่า ชิมนะ
อืม
เราชิมนิดเดียวพอ
แบบ
เพราะว่าเราจะจะไม่ไม่ให้คนทำไม่ให้คนทำเพราะว่าเราจะเอากลับไปกินด้วย
ไม่เป็นไรได้กินแล้ว ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปอีก
โอ้น้ำน้ำปลาร้าเธออร่อยจริงนะ อร่อยจริง อร่อยจริงว่ะอ้าวโอเค
ต่อไป
เสร็จหนึ่งเมน
เสร็จหูนึ่งเมนูเป็นน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าหวานปลาร้าเทยไทยเด้อพี่น้อง
โอเค จ้า
เดี๋ยวใส่ลองใส่แมสก่อน